มาดูห้องกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทางเข้านะคะ โซนมินิบาร์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียงนะคะ ห้องไม่ใหญ่นะคะ ห้องค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็เป็นโซนพูลค่ะ ห้องที่ไอนาเลือกจะไม่ใช่ ocean view นะคะ มาดูส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ค่อนข้างจะกว้างนะคะ แต่ว่ามี shower สองอันนะคะ อันหนึ่งก็เป็น outdoor แล้วก็ indoor ค่ะ เสียดายนะคะไม่มีอ่างอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้นะคะ สระว่ายน้ำก็มีไม้ๆเยอะนะคะ เพราะมีต้นไม้ ฝุ่นก็ค่อนข้างจะเยอะ แมลงก็เยอะค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินสำหรับเดินไปชายหาดนะคะ ก็ไม่ไกลจากห้องมากค่ะ บรรยากาศของช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ อากาศดีมากฝนไม่ตกด้วยค่ะ นี่ค่ะเซตอาหารเช้านะคะ นี้นมถั่วเหลืองก็เป็นไวตามิลค์มาให้นะคะ อาหารเช้าก็เสิร์ฟที่ห้องนะคะ กิน ช่วงเย็นของอีกวันหนึ่งก็สั่งชาบูชาบูไว้นะคะ เขาก็จะเสิร์ฟตรงริมทะเลให้แบบนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็น ทำเองนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็มี เกี๊ยวกุ้งครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้เป็นเนื้อ tenderloin น้องเส้นแล้วก็เป็นซีฟู้ดนะครับ
โอเคได้ครับผม
ตรงนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมนะครับ
อ๋อแล้วก็ผัก
แล้วก็ผัก เท่านี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีผลไม้มาเสิร์ฟ ทีหลัง
ตอนท้ายอีกทีหนึ่งโอเคได้
เช้าอีกวันหนึ่งฝนก็ตกค่ะ ก็เลยสั่งอาหารเช้านะคะ ก็ต้องวางแบบนี้ค่ะ เพราะห้องค่อนข้างจะแคบ ไม่มีโต๊ะให้นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ไอนาก็มาพักทั้งหมด สอง คืนนะคะ ก็ไม่ไกลมากประมาณ สามร้อย กว่ากิโลนะคะ จากกรุงเทพนะคะ มาถึงกุยบุรี ก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็นักท่องเที่ยวเข้าพักน้อยมากค่ะ โรงแรมดีนะคะ อยู่ติดชายหาดเลยค่ะ เป็น private นะคะ แล้วก็เหมาะมากนะคะที่มาเที่ยวช่วงโควิดแบบนี้ เพราะว่าทั้งโรงแรมนะคะจะมีเข้าพักแค่ประมาณ สามถึงสี่ ห้องเท่านั้นเองค่ะ ไอนาจองห้องพักจากเว็บไซต์ Agoda นะคะ ก็ห้องพักของไอนาเป็นพูลวิลล่านะคะ แต่ว่าไม่ติดทะเลนะคะ อยู่ที่ห้องตกคืนละประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ สองคืนก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชื่นชอบคลิปที่ไอนาทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ให้ไอนาด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ไอนาด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของไอนา สวัสดีค่ะ